ฮัลโหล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  สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับ Channel MMD AGTH อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนการใช้ keyshot ที่น้องๆรอมานานแสนนานที่พี่แม่งเพิ่งจะมาสอนนะคะ เนื่องจากแม่งเพิ่งปิดเทอมแล้วเฮ้ย แล้วแบบ อะไรอ่ะ นั่งเล่นเกมช่างแม่งคราวนี้ก็จะมาสอนตอนอื่นเราก็ต้อง ไงดีวะ เราต้องเปิด MMD ขึ้นมาก่อนนะคะ โอเค อันนี้พี่ก็เซฟไว้ในไดอีนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวไดอีเอ้ยไดซีใกล้เต็มแล้วก็ โอเค จัดการเปิด MMD เลย โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องก่อนที่จะนำเข้า keyshot นะคะ เราก็ต้อง เอาโมเดลที่ เราจะเลือกเข้าเอาเข้า วันนี้พี่ขอเป็น เอาเป็นเรสซี miku แล้วกันนะจ๊ะ เรสซิ่งวะ <laughs> โอเค ทำการตัดเส้นออก แล้วก็หาท่า pose มาโดยการโหลด pose วันไหน ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นตัวอันนี้เป็นฟิสิกส์นะคะอันนี้คือเปิด อันนี้คือก็คือเปิดฟิสิกส์อยู่ก็คือไม่ให้ผล อันนี้พี่จะปิดไว้แล้วกันเพื่อให้ความสะดวก ต่อการใช้งาน ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ Recenter ปึ๊บ แล้วเราก็ทำการ save pose ที่เราเมื่อกี้เอาไว้ เป็น คลาสสิกแล้วก็ โอเค แล้วก็ทำการปิด MD ก่อน แล้วก็เปิด PMD ขึ้นมา โทรศัพท์เข้าแงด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 ต่อไปเลยกัน ก่อนอื่นเราก็ทำการโมเดลที่ เราเปิดก่อนหน้านี้ใน MMD ขึ้นมานะคะ ก็ โอเค จากนั้นก็ให้กดที่ transform แล้วก็ทำการโหลดโพส ถ้าโพสนั่นแหละนะเมื่อกี้เสียไว้ไหนเนาะ อ๋อตรงนี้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 นะเจ๊ โอเคมาแล้วโพสที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ ส่วนเรื่องพวกหน้าการแสดงออกเนี่ยเราก็ทำตรงนี้ได้เลยเช่น หลับตาปุ๊บมาอย่างนี้ ประมาณนี้ได้ไหมอะขี้เกียจทำเยอะอะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็กดเซฟเป็นไฟล์ที่ว่ากระดูกมันถูกยัดไปกันแล้วโอเค เซฟเป็น for key โอเค ลองใหม่ คือเมื่อกี้เซฟไปแล้วปุ๊บเราต้องเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง for ของ keyshot ตัวนั้นอ่ะ อันนี้ แล้วก็กดที่ไฟล์ export ออกเป็น obj ชี้ ประมาณนี้ที่จะ ทำแยกไฟล์ไป โอเคเท่านี้ก็เอาเข้า keyshot ได้แล้ว มาแล้ว โอเค ส่วน keyshot นี่ไปหาเอาเองนะคะเพราะว่าพี่ไม่ ใช้ความพยายามหากันนิดนึงมันมีอยู่แน่นอนแหละในเน็ต ต้องหาเอานะเจ๊ ไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อสำหรับการใช้ keyshot นะคะก็ เหมือนใช้เหมือนใน MMD เลยเลื่อนไปประมาณนี้แต่ว่าสำหรับการลากขึ้นก็คือให้กดที่แป้นกลางเมาส์ตรงลูก เลื่อนอ่ะ แล้วก็ลากขึ้นมาอย่างนี้เลย ประมาณนั้น โอเค แล้วทีนี้เห็นว่าเทคมันเบี้ยวๆสลับกันมั่วอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้อง นะลากเอฟเฟกต์ออกมา อันนี้โอ้ย keyshot library โอเค แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น 180 แล้วก็อย่าลืมกดตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ ทำอย่างนี้ทุกตัวกับเทคทุกตัวด้วยนะ ทำไปเรื่อยๆเลย โอเค เสร็จแล้วก็เห็นว่ามันจะ เทคมันเข้าที่โอเคแล้วเหมือนใน MV เลยนะคะ ทีนี้ ก็เสร็จแล้ว แต่ว่า จะยังไม่สอนพวกนี้นะ พวก normal map หรือว่าเทคที่มัน อุปกรณ์ที่ สิ่งที่มันทำให้เหลื่อมๆ คล้ายๆใน PMD นะ สำหรับการ render ก็ เพราะว่าตอนนี้ยัง ไม่อันนี้นะเจ๊ เดี๋ยวสอนใน part ต่อไปดีกว่า ส่วนการทำกล้องก็ กดมาที่ Camera ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นซูมออก ซูมเข้า นี่ก็จะเป็นหมุน นี่ก็จะเป็น พวกเงยขึ้นเงยลง โอเค สมมติเราได้มุมกล้องแล้ว มานี้ ก็ให้เรากดที่นี่ เอ๊ะนะ มัน render ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค กดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็ตั้งชื่อไฟล์เข้าไปเป็น เช่น โอเคค่ะ แล้วก็กดโฟลเดอร์ที่จะเซฟ เซฟไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค อันนี้เป็น ขนาดที่เอาเป็น 1280แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้แล้วก็ render ไปเลย ก็รอสักครู่ ก็ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะจ๊ะก็ กลับไปดูที่ไฟล์ Picture ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ได้ แล้วก็ส่วนตัวที่ทำให้มันเหลื่อมๆหรือว่า ตัวที่มันทำให้ดูเป็นแบบที่แต่งภาพยังไงอะไรเงี้ยแบบให้มันแบบอลังอลังนิดนึงเดี๋ยวก็จะมาสอนทีหลังนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ See you.